สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับหัวข้อข่าวคลิปนี้นะคะ รัฐอนุมัติเงินพิเศษให้ผู้พิการคนละ 1,000 บาท เร่งโอนภายในเดือนนี้ ไม่รวมกับเบี้ยประจำเดือนนะคะ เป็นเงินเยียวยาโควิด -19 นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนจะรับชมก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข่าวของทางช่องด้วยนะคะวงเงิน 1,000 บาทนะคะที่จะได้นี้นะคะ ไม่เกี่ยวกับเบี้ยผู้พิการที่ได้รับทุกเดือนนะคะ อันนี้เป็นเงินพิเศษนะคะที่มีการช่วยเหลือผู้พิการนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันนะคะ นางธนาพรพรหมสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเปิดเผยว่า ได้มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาคนพิการในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ดังนี้นะคะ 1. การจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้พิการ เฉพาะคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการเท่านั้นนะคะ คนละ 1,000 บาท โดยจ่ายแค่เพียงครั้งเดียวนะคะกำหนดจ่ายก็ภายในเดือนเมษายน 63 นี้นะคะ 2. การพักชำระหนี้คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการที่กู้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ เป็นระยะเวลา 12 เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายน 63 ถึงเดือนมีนาคม 2564 นะคะ 3. คนพิการและผู้ดูแลคนพิการสามารถกู้ยืมเงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพื่อประกอบอาชีพนะคะ ในวงเงินกู้ไม่เกินรายละ 10,000 บาทนะคะ โดยไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะคะ แล้วก็ไม่มีดอกเบี้ย และต้องผ่อนชำระภายใน 5 ปีนะคะ ปลอดชำระหนี้ในปีแรกนะคะ โดยสามารถยื่นกู้ได้ 2 ช่องทางนะคะ ได้แก่ช่องทางออนไลน์นะคะ www.dep.go.th นะคะ และศูนย์บริการคนพิการจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 เป็นต้นไปนะคะ ขอบคุณข่าวจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ที่ได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะแม่บุ๋มก็เอามาประชาสัมพันธ์บอกต่อพ่อแม่พี่น้องอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ 2-3 วันนะคะแม่บุ๋มก็ได้มีการลงคลิปไปนะคะว่าจะมีเงินเข้าบัญชีผู้พิการ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็รวมกับเงินเดือนเบี้ยผู้พิการ 800 บาทเป็น 1,800 นะคะ แต่ในวันที่ 10 ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้เพียง 800 นะคะ และคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็มาชี้แจงแล้วนะคะว่าจะโอน 1,000 บาทภายในเดือนเมษายนนี้แน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ